แต่นี่เราหลบต่ำเนี่ยจริงๆมันต้องขึ้นสูง
มา บัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ย
เออ
เอ
ไม่ใช่
เออต้องเออต้องสูงเออสูง
ไม่ใช่ เอ อ เออดิเออดิเออดิเออเฉยๆดิ
มาบัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ย
ชาวพุทธเออ
เอ
เออ เออเออ
เนี่ยถ้าถ้าเออสูงจะจะเพราะมากเลยเนี่ยถ้าถ้าเออสูงจะเพราะแต่นี่เขาเขาลงต่ำไง
ใช่เอาเอามาอีกทีเอามาอีกทีเออ
เออเนี่ยมันต้องเออสูงไอ้ลูกนี้ต้องเออสูงจะเพราะ
มาบัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ย
เออ
เอ๋
อันเนี้ยถ้าเออสูงจะเพราะมากเลยเพลงเนี่ย
อ่าอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ละใกล้ละ
ถ้าเออเออสูงจะเพราะ
อืม
ถ้าเออต่ำไม่เพราะ
มาบัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ย เอ๋
ไม่ได้ไม่เอออย่าไปเออเออเราเออ
ได้เออ เอออีกนิดนึงเนี่ยขึ้นอีกนิดนึงเออ
เราจะต้องขึ้น
มา
เออ
บัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ย เอ๋
เออ
เนี่ยเขาเออถ้าเออคำนี้ก็ต้องลงต่ำอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมอืมเออ
มันจะเอ่ยไปอย่างนี้
อ่าอ่าเดี๋ยวฟังก่อนเออ
เออ
เออไม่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 ต้องไม่ไม่ต้องยังไม่ต้องร้องเออก่อนเออเฉย
เอ
เออ เออ เออดิ
เออ
อืม
เออ
เออนั่นน่ะอย่างนั้นขึ้นไปอย่างนั้นเลย
เออเออ
เออเรียบๆกันแล้วก็บิดขึ้นบน เอออย่างเงี้ยได้
อ่าลองดูนะ
มาบัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ยเอ๋
เหมือนเดิมอีกละ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ชาวพุทธเอ๋ย
ชาวพุทธเอ๋ย เอ๋
ไม่เพราะ ชาวพุทธเอ๋ยฟังนะชาวพุทธเอ๋ยเอ๋
อันนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าเออลงนี้จะเพราะ
ยเออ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 เอกโทตีจัตวา
มา บัด